สวัสดีเพื่อนๆชาว Hot Wave Comment ทุกๆท่านนะฮะ แล้วก็กราบสวัสดีพี่ป้านะอาปู่ย่าตายายอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกับผมแอดมินแพนด้าเหมือนเดิมนะฮะอ่าเมื่อวานกับ วันก่อนไม่ได้มานะฮะ พอดีแอดติดภารกิจนิดหน่อยฮะพอดีค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะฮะอ่าโอเคนะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแอดมาแปลกนะ วันนี้แอดมาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ อ่าไปกันที่วันก่อนเลยฮะวันที่มีเอ่อร้องข้ามกำแพงนะวันที่เจ็ดมีนานะอ่าเป็นยังไงกันบ้างฮะเพื่อนๆฮะ อ่า เป็นไงกันบ้างเอ่ยอ่าบอกเลยว่ารายการสนุกมากนะแอดก็นั่งดูนะฮะ นั่งดูนั่งชมเหมือนกันนะแต่ว่าค่อนข้างยุ่งนะฮะก็เลยไม่ได้ตัดคลิปเท่าไหร่นะฮะ บอกเลยว่าสาวกามินเราเนี่ยดูไปยิ้มไปนะฮะแล้วก็หนุ่มแน็กชาลีเนี่ยบอกเลยฮะมาเต็มฮะรอยทรงรอยเขียนที่แขนนะฮะ อืมบอกเลยครับว่าเขาแบบ คือจริงๆอ่ะรายการมันถ่ายตั้งแต่วันประมาณเอ่อ สิบเจ็ดกุมภาแล้วนะสิบเจ็ดกุมภาเพิ่งจะมาออกอากาศประมาณวันที่เจ็ดมีนานะกินเวลาค่อนข้างนานนะฮะ อ่าเป็นเทปบันทึกนะเพื่อนๆนะไม่ใช่รายการสดนะอ่าบางท่านอาจจะคิดว่าเป็นรายการสดไม่ใช่นะฮะเป็นรายการที่บันทึกไว้ก่อนนะฮะ อ่าซึ่งจริงๆแอดก็ spoil ไปวันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะตั้งแต่เป็นวันที่ถ่ายทำรายการแล้วนะฮะอ่าเขาถ่ายทำรายการค่อนข้างนานแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะว่าแอดมินเป็นใครนะอ่าแต่แอดรู้ว่าเขาไปถ่ายทำรายการตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดหรือก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะ อืม แล้วก็วันที่เจ็ดมีนาฮะวันที่เจ็ดมีนาที่ผ่านมาฮะคือแอดจะบอกว่าแอดไม่ได้ไปรับหรือว่าไปอะไรนะฮะเจ็ดมีนาแปดมีนาเก้ามีนาหรือวันอะไรก็แล้วแต่นะแอดบอกเลยว่า แอดจะไม่ไปรับนะฮะเพราะว่าอ่าเขาต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะเพื่อนๆท่านใดนะไม่ต้องถามแอดนะว่าเอ้ย เขามาวันไหนอะไรยังไงนะฮะต่อให้แอดทราบแอดก็ไม่บอกนะเพื่อนๆนะเพราะว่าแอดก็ไม่ไปเช่นกันนะฮะ อ่าเพราะว่าเราต้องการให้ความเป็นส่วนตัวนะฮะความ private ของศิลปินเรานะฮะอ่าทางหนุ่มแน็กชาลีหรือว่าสาวกามินนะอ่าเขาต้องการ อาจจะต้องการรับการเป็นส่วนตัวนะฮะส่วนวันที่ไปส่งเขาเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปส่งกันนะฮะ ซึ่งเขามารอบนี้เขามานานแน่นอนนะอ่าน่าจะมาราวๆสองอาทิตย์บวกบวกเลยนะฮะเพื่อนๆรอดูได้เลยนะแต่ว่า มาวันไหนเนี่ยรอติดตามอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่แอดจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเขามานะเพื่อนๆฮะเพื่อนๆสังเกตอย่างหนึ่งเลยว่าแอดจะบอกได้เลยว่า ถ้าสาวกามินมาถึงนะฮะ หนึ่งเลยรูปของสาวกามินแน็กชาลีหรือว่าแม่จิ๊บหรือว่าอาเธอร์หรือว่า ทางทีมงานของแน็กชาลีเนี่ยจะว่อนอยู่ใน TikTok หรือว่า Facebook หรือว่า YouTube นะครับหรือว่า Instagram หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพื่อนๆจะเห็นทันทีนะเห็นพร้อมกับแอดมินเลยแอดจะบอกว่าจะเห็นพร้อมกันเลยแอดก็อาจจะเห็นก่อนเพื่อนๆอ่ะอ่าแต่ว่าแอดก็คงไม่พูดนะฮะแอดก็จะรอบอกว่าเห็นพร้อมๆกับเพื่อนๆแล้วกันรอวันที่เขามานะอ่าเพื่อนๆท่านใดอยากทราบก็ไม่เป็นไรฮะรอติดตามพร้อมกันเนาะแอดก็จะเอามาเผยแพร่พร้อมกันนะวันที่เขามานะฮะ ซึ่งเราก็รอติดตามฮะไม่นานนะไม่นานเกินรอแน่นอนนะเพราะว่า พวกคิวถ่ายโฆษณาถ่ายรายการต่างๆเนี่ยมันเริ่มมีการล็อกมีการวางคิวไว้แล้วนะเพื่อนๆฮะค่อนข้างเยอะนะฮะอ่าโฆษณาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะมีนาเมษาพฤษภาหรือว่าเดือนอื่นๆก็แล้วแต่นะ ซึ่งในตัวของกามินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะเยอะมากๆอืม แล้วก็แอดจะบอกว่านะฮะ วันที่เจ็ดเนี่ยจริงๆแล้วก็ โอ้โหบอกเลยว่าฟินตาแตกครับมีการ ป้อนเจลลงเยลลี่กันนะใครที่แบบเห็นโอ้โหบอกเลยว่า ฟินจิกหมอนแน่นอนนะเป็นการป้อนเจลลี่แบบ อ่าแบบ เขาเรียกว่า ป้อนทางปากแล้วกันนะฮะอ่า เอาอย่างนี้แล้วกัน รอดูแต่เราไม่น่าจะได้เห็นนะเขาน่าจะป้อนกันสองต่อสองนะเพื่อนๆฮะแอดคิดว่าเราไม่ได้เห็นนะฮะเขาป้อนกันสองต่อสองแน่นอนนะแต่แบบ เป็น feel แบบ เขินแน่นอนนะ แล้วก็สาวกามินเนี่ยเนื่องวันที่เจ็ดเนี่ยเหมือนแบบว่าเขามีเอ่อ เขาไปเขาเข้าโรงพยาบาลนะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้ป่วยเป็นอะไรนะแต่ว่า เขามีอาการแบบเขาเรียกว่าตกใจอะไรประมาณนี้เพราะว่าเนื่องด้วยแบบว่าเขามีการ ตกใจแรงไปหน่อยฮะแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบเจ็บหัวใจอะไรเงี้ยเขาเลยไปที่โรงพยาบาลนะเพื่อไปตรวจเช็คสภาพร่างกายว่าตัวเองอ่า อ่าสบายดีไหมหรือว่าเป็นโรคอะไรไหมหรือว่าอาการเจ็บหัวใจเนี่ยเนื่องจากอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นเพียงแค่การตกใจแรงไปนิดนึงนะน้องอาจจะเป็นแบบขี้ตกใจขี้เล่นอะไรประมาณนี้แล้วอาจจะตกใจจริงนะฮะ อ่าก็เป็นห่วงเพื่อนๆก็เป็นห่วงนะหลายๆคนนะแต่น้องไม่ได้เป็นไรนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะ อ่า เพราะว่าเขาค่อนข้างเป็นคนสะดุ้งค่อนข้างแรงนะ action เขาค่อนข้างแรงนะแต่ว่าก็เป็น action ปกติของเขาแล้วน่าจะเป็นอาการของปกติฮะเด็กๆก้องแก๊งก้องแก๊งนะฮะอ่าก็มีความเป็นเด็กๆน่ารักน่ารักนะ ก็เลยทำให้แบบหนุ่มแม็กชาลีเราเนี่ยแบบหลงหลงเข้าไปแล้วหลงแบบ หาทางออกไม่เจอแล้วตอนนี้ฮะ หายใจเข้าออกเป็นเอ่อเขาเรียกว่ากามินอย่างทีเดียวเลยฮะตอนนี้ฮะ อ่าแล้วก็ช่วงนี้บอกเลยว่าบักแตงโม fever ฮะ watermelon นะฮะ <laughs> สาวกามินเราบอกบอกเลยว่าตอนนี้คือบอก don't go นะ don't go หา watermelon นะฮะอ่าเนื่องจากซังวอนนะหนุ่มซังวอนนะคืออ่าอัครเดชนะคุณแบบ อ่าเขาเรียกว่าเป็นแฟนของคุณแพรนะที่เป็นล่ามให้กามินเนาะเพื่อนๆน่าอ่าน่าจะรู้เนาะ เขาแบบว่าแบบว่าคุณแพรไปทำงานเนาะเขาก็อัครเดชเขาก็อ่าเขาเป็นคนที่อ่อนโยนนะเขาเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็อ่อนไหวเนาะเวลาเขาแบบมีเรื่องอะไรได้ฟังคำแปลหรือว่าอะไรเขาแบบค่อนข้างอินแล้วก็ซึ้ง ก็น่ารักน่ารักนะแอดนั่งดูก็น่ารักน่ารักก็ขำๆดีนะอ่า เขาอยู่ข้างกายคุณแพรเนาะอ่าก็น่ารักน่ารักดีแอดดูน่ารักน่ารักดีนะฮะน่ารักมากด้วยนะแล้วก็พอคุณแพรไปทำงานอัครเดชเขาก็มาไลฟ์ไลฟ์นะฮะ อ่าเขาก็ไลฟ์ไปเรื่อยของเขานะอ่าไลฟ์คู่กับสาวคนนู้นสาวคนนี้อ่าแล้วก็ไปเจอสาวท่านหนึ่งนะฮะ อ่าแบบว่าเขาเรียกว่า <laughs> มักแตงโมแล้วกันนะอะไรอะไรประมาณเนี้ย watermelon แล้วกันนะอ่าแบบว่าเขาแบบหุ่นทรวดทรงองค์เอวค่อนข้างแบบอ่าอะไรอย่างงี้อืมแล้วคุณแพรก็เลยแบบมีช่วงที่แบบมาคุยกับสาวกามินมีมาการแบบ มาพูดมาแปลอะไรกันเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยคุณแพรก็เปิดให้ดูเนี่ยซังวอนเนี่ย ไอเนี่ยแฟนเขาเนี่ยอัครเดชเนี่ยเนี่ยไปแอบคุยกับสาวเนี่ยโอ้ไอ้นี่มากเลยนะเนี่ย อ่าแล้วก็เขาก็เลยบอกว่าเออชาลี don't go to watermelon อะไรอย่างงี้นะฮะก็แบบแล้วก็มีการเอาแบบเอาเอากล่องเอาอะไรมายงมายัดนะฮะน่ารักน่ารักนะฮะแล้วก็แบบ <laughs> ก็ตลกตลกนะตลกดีนะแอดดูก็ขำดีนะฮะ ที่แอดลงเพื่อนๆดูนะอ่าแล้วก็ใส่เพลงไปนิดนึงนะฮะตัดคลิปให้มันแบบ อ่าพอดีพอดีกับเพลงนะฮะอ่าอาจจะไม่ยาวมากนะพอดีแอดค่อนข้างยุ่งๆนิดนึงนะช่วงนี้นะฮะอ่าติด งานนิดนึงนะฮะแต่ตอนนี้ก็ว่างแล้วฮะเดี๋ยวแอดจะมาตัดคลิปหรือว่า อ่าอัพคลิปรัวๆแล้วเพื่อนๆรอดูได้เลยฮะ รู้ว่าเพื่อนๆหลายท่านคิดถึงนะแอดก็เห็นอยู่ฮะตอนนี้แอดก็กลับมาแล้วนะหลังจากหายไปประมาณสองวันวันนี้ก็เลยกลับมาพูดคุยช่วงหัวค่ำเลยแล้วกันนะ โอเคฮะจริงๆแล้ววันที่เจ็ดเนี่ยคือแบบ มีเรื่องราวแบบโอ้เยอะมากๆนะแบบฟินกันจุกๆนะเอาเป็นว่าเรามากันที่วันที่แปดเลยแล้วกันนะฮะ วันเมื่อวานเมื่อคืนนี้แล้วกันนะฮะเมื่อคืนนี้บอกเลยว่าโอ้โหสาวกมินมาในลุคที่สวยมากๆนะฮะ สวยจริงๆนะฮะอ่า สวยแล้วแบบเข้ามาในลุคที่แบบอืม คือไม่ว่าจะปล่อยผมหรือรวบผมเขาก็สวยนะแล้วก็ค่อนข้าง ฟินนะใครที่ดูเมื่อคืนค่อนข้างฟินนะแอดว่าแบบ บอกเลยว่าฟินมากนะฮะ ตอนนี้เนี่ยคือสาวกามินเนี่ย เขาพูดแบบว่าอ่า อ่า boyfriend เนี่ยกับหนุ่มแน็กชาลีเขาไม่มีคำว่าไม่ค่อยเขินอายแล้วนะเขาพูดแบบว่า ไม่ค่อยเขินอายนะฮะเขาแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบ อ่าตอนนี้ก็คือแบบ เขาเรียกว่าน่าจะแบบชินแล้วแบบแบบว่าเขาเรียกว่า อ่า feel น่าจะเป็นแบบ เออเธอเป็นแฟนฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่า อ่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยค่อนข้างถามบ่อยนะ we start now นะเมื่อคืนก็ถามนะ we start now วันก่อนก็ถาม we start now เนี่ย ซึ่งสาวกามินแล้วก็บอกอ่า start อะไรหรออะไรเงี้ยอืมแล้วก็ขำแล้วก็ยิ้มนะเมื่อวานเขาไลฟ์กันเนี่ยแอดจะบอกว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยมี moment หรือว่าการพูดคุยที่พูดไปขำไปแล้วก็เงียบพูดไปขำไปแล้วก็เงียบเป็นอารมณ์แบบเก็บทรงอะเขาเรียกว่าเก็บทรงอะแต่ว่าเป็นอาการเขินที่แท้ true เลยนะแอดจะบอกเป็นการอาการเขินจริงๆนะของหนุ่มแน็กชาลีพูดแล้วก็ขำขำขำนะฮะพูดแล้วก็ขำขำขำเขาไม่ได้ติดตลกนะแต่ว่าเขาเขินฮะ เป็นอาการเขินนะฮะของหนุ่มแน็กชาลีแอดดูแล้วเออก็ก็ขำก็ตลกดีนะอ่า แล้วก็มีการป้อนเยลลี่นะเดี๋ยวนี้เยลลี่รู้สึกว่าจะหดลงนะเมื่อก่อนเยลลี่จะยาวนะแต่เดี๋ยวนี้สาวกามินเราน่าจะมีแผนแล้วอ้าวสงสัยมารอบนี้น่าจะเอาเยลลี่ตัวเล็กๆมาแล้วฮะอ่าบอกเลยว่า mouth to mouth แน่นอนนะป้อนเยลลี่กันขนาดนี้นะฮะ หนุ่มแน็กชาลีไม่รอดแน่นอนนะ แล้วก็เมื่อวานนะฮะอ่า อ่าสาวกมินก็ร้องเพลงแน็กไปซักผ้าแล้วก็แรปแรปโยโย่นะฮะแน็กไปซักผ้า จ๋าอะไรเงี้ย <laughs> ก็ตลกดีนะฮะ แล้วก็คืนนี้อ่าสำหรับอ๋อแอดขอพูดเรื่องไปรับเนาะคือจริงๆแล้วแอดไม่ได้ไปรับนะเพื่อนๆไม่ต้องถามแอดนะว่าเขาจะมาวันไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเรารอดูพร้อมกันแล้วกันนะฮะอ่า ซึ่งแอดเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คือก็คงแบบ ไม่ไปนะก็คงรอติดตามข่าวนะเพราะว่าตัวส่วนตัวแอดเองอะแอดก็รอตามนะรอตามข่าวเนี่ยแหละแอดไม่ต้องการที่จะไปอยู่ณตรงนั้นนะฮะปล่อยให้เป็น moment ของเขาทั้งคู่นะไม่ว่าจะเป็นกามินเอยแน็กชาลีเอยก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่จิ๊บหรือว่าอาเธอร์หรือว่าทีมงานนะฮะ ต่างๆนะเขาวางเอ่อวางแผนกันกันไว้แล้วนะว่าจะมาวันไหน flight ไหนนะฮะมาเสร็จไปที่ไหนกินข้าวที่ไหนทำอะไรต่อนะฮะต้องไปพบใครบ้างมีถ่ายโฆษณาวันไหนบ้างอ่าเขามี plan ไว้แล้วนะเพื่อนๆนะไม่ต้องห่วงนะเขามีแผนไว้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มารอบนี้คือถ่ายโฆษณาค่อนข้างเยอะแน่นอนนะ อ่าเท่าที่แอดทราบมามีค่อนข้างหลายรายการมากๆนะฮะ หลายรายการจริงๆนะฮะอ่าแต่ว่าขอไม่บอกแล้วกันนะเอาเป็นว่าอ่ารายการที่เพื่อนๆรู้ก็นั่นแหละฮะที่เขาพูดๆกันเนาะแล้วก็มีถ่ายพวกผลิตภัณฑ์เป็นพรีเซนเตอร์อ่าคอลลาเจนนู่นนี่นั่นนะนะอ่าเป็นอ่าพรีเซนเตอร์คุณแม่ไผ่อะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเป็นคนที่สนับสนุนอ่าน้องมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะตั้งแต่นานแล้วนะฮะ อ่า แล้วก็มีเหมือนแอดจะไปเห็นแบบว่าเออ เขาเรียกว่ามีเอ่อพวกจินหรือว่าฮาน่าหรือว่าซังมินแล้วก็อีกท่านหนึ่งแอดไม่แน่ใจว่าเป็นใครเนาะ ชื่อเบสอะไรเนี่ยแหละฮะเขามาพูดคุยกันเกี่ยวกับเมื่อก่อนที่กามินหรือว่าอะไรเงี้ยเขายังไม่ดังนะก็มีแบบ เราเอ่อพวก TikToker เกาหลีอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่า มาพูดคุยหรือว่าดูถูกหรือว่าอะไรประมาณนี้เขาแหละนะฮะอ่าตอนที่ไม่ดังก็เหมือนแบบว่า อ่ามาแบบ มาเอ่อพูดไปใช้คำพูดที่แบบไม่ค่อยโอเคเขาเรียกว่าไม่ค่อยโอเคอ่าซึ่งซังมินเนี่ย ซังมินเนี่ยแอดจะบอกว่าเป็นคนที่ดึงกามินมานะเพื่อนๆนะเขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เออ เขาเป็นคนเท่าที่แอดไปนั่งฟังเนาะที่คุณฮาน่าเขาแปลเนาะ ฮาน่าเขาแปลเขาพูดว่ายิ่งเมื่อก่อนเนี่ยคือซังมินเขาก็พอมี ranking ใน TikTok Korea นะแล้วก็กามินเนี่ยเป็นคนที่แบบ คนดูน้อยมากๆนะเพื่อนๆนะวันที่แอดเข้าไปดูเนี่ยคน follow เขาแค่คนที่กดติดตามหรือว่ากดดูเขาเนี่ยแค่ หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ท่านเองนะตอนเดือนมกรานะฮะ อ่าแล้วก็กดแบบของขวัญก็ได้แค่หลักพันเองนะไอ้กดหัวใจฮะแค่หลักพันเองนะ อ่าแล้วก็เขาแทบจะพูดตรงๆอะรายได้จาก TikTok ของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยเพราะว่าจริงๆแล้วกามินเนี่ยเพิ่งเริ่มช่วง อ่าธันวานะฮะอ่าเท่าที่แอดทราบนะเพิ่งเริ่มเพิ่ง เพิ่งเริ่มช่วงธันวาแล้วก็เป็นช่วงที่เขาเลิกกับแฟนนะฮะอ่าคล้ายๆกับหนุ่มแน็กชาลีเนาะ แล้วก็ซังมินเนี่ยก็คือชวนเข้ามานะฮะชวนเข้ามาทำนะเพราะว่าซังมินเห็นแล้วว่าอ่าคนนี้เนี่ยแต่หนุ่มแน็กชาลีเราเนี่ยร้ายกว่านั้นฮะหนุ่มแน็กชาลีเราเนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ เท่าที่แอดไปฟังบทสัมภาษณ์ของหนุ่มแน็กชาลีเนาะ เขาบอกว่า เขาไปดูสาวกามินเนี่ย ตั้งแต่สาวกามินก่อนที่เขาจะไลฟ์ใน TikTok ด้วยซ้ำฮะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาต้องไปกดติดเขาเนี่ยเขาไปกดติดตามสาวกามินเนี่ยที่เขาบอกนะเอ่อตั้งแต่ก่อนไลฟ์ใน TikTok ตั้งแต่อยู่ใน ไอ จี ไปขอเป็นเพื่อนใน Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านั้นนานเลยฮะอ่าพอเมื่อไหร่เมื่อที่สาวกามินเนี่ยมาไลฟ์ใน TikTok เนี่ยเขาก็ไปแอบดูคนเดียวนะเพื่อนๆนะคิดดูฮะ ไปแอบดูคนเดียวเป็นเดือนๆนะอืม จนกระทั่งว่า อ่า หนุ่มแน็กชาลีเนี่ยไลฟ์ไลฟ์อยู่เนี่ยไลฟ์อยู่ดีๆเนี่ยเขาแบบ เขาแบบอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูอะไรเงี้ย พาชาวด้อมกลุ่มแรกๆนะที่เขาจะพูดนะอ่าจะมีกลุ่มแรกๆซึ่งแอดไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นนะแอดบอกเลยว่าแอดไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่แรกๆเนาะแอดมาแค่หลังจากนั้นนิดหน่อยนะเพราะว่า เอาตรงแอดก็ไม่ได้เล่น TikTok นะฮะแรกๆคือไม่ได้เล่น TikTok เลยนะฮะอ่าเพิ่งมาเล่นเพราะว่าแอดเปิดไปดูใน YouTube หรือ YouTube เนี่ยเองก็แบบว่าเพราะว่าจะทำช่องแบบว่าเป็นคอมเมนต์ทั่วไปอะไรประมาณนี้เหมือนที่แอดเคยพูดเนาะแล้วก็ ไปเจอหนุ่มแน็กชาลีแล้วก็กับเหล่าด้อมๆกลุ่มแรกๆเข้าไปคุยแอดก็นั่งดูเขาเขาคุยอะไรกันวะอะไรเงี้ยอ่าแอดเข้าไปดูก็เฮ้ยอืมใครวะแล้วแบบมีความแบบ เฮ้ยทำไมเออเอ้ยน่ารักดี แอดก็นั่งดูเออก็เออน่ารักดีแฮะจากคลิปแรกคลิปสองคลิปสาม ดูไปเรื่อยๆฮะจริงจริงๆแอดก็มาหลังจากนั้นนิดหน่อยเองนะฮะอ่าแต่แอดก็จำไม่ได้แล้วเพราะมันนานมากๆแล้ว นานเป็นเดือนๆแล้วตั้งแต่มกราก็ก็เลยจำไม่ได้ว่าช่วงไหนเนาะแต่ว่ากลายเป็นแบบว่าเอาไปมาคือจากที่จะทำช่องใน YouTube เอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกคอมเมนต์ทั่วไปกลายเป็นแบบกลายเป็นเรื่องช่องของ เอ่อหนุ่มแน็กชาลีไปซะงั้นนะซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจนะทำไมถึงมาเป็นอ่าชาลีกามินอย่างนี้นะฮะไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันหลงเข้ามาแล้วฮะออกไม่ได้แล้วตอนนี้ฮะ อ่าแล้วก็วนกลับมาเรื่องนี้อีกทีฮะที่ หนุ่มซังมินเนี่ยหรือว่ามีมี่เนี่ย ที่ เขาออกมาพูดเนาะว่ามีคนต้องการที่มาเกาะกระแสหรือว่าอะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสนใจเนาะเราติดตามคนที่เราอยากติดตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่ามีมี่ซังมินเอยจินเอยฮาน่าเอยหมอนกยูงเอยกามินเอยคริสเตียน่า เอ่อยูฮาหรือว่าพวกยาดมยาหม่องอะไรเงี้ยอัครเดชคุณแพร หรือว่าเดสอะไรเงี้ยเดสเนี่ยคือก่อนหน้านี้คืออ่าแอดจะบอกว่าก่อนหน้านี้เอสอ่าเดสเนี่ยคือลูกอ่าเขาเรียกว่าขุนเดชนะขุนเดช อ่าขุนเดชก็คือน้องรักของหนุ่มแน็กชาลีคนหนึ่งที่เป็นชาวต่างชาติเนาะที่เขาโดนแฮ็กอ่าแฮ็ก ไอ ดี TikToker แล้วก็ลบ อ่าลบข้อมูลต่างๆออกแล้วอะไรเงี้ยนะฮะอ่าซึ่งหนุ่มแน็กชาลีก็ให้กำลังใจนะโพสให้ทั้งกำลังใจทั้งอ่า ไอ จี ทั้ง TikTok ทั้ง Facebook นะว่าเอ้ยให้กำลังใจน้องเขานะฮะให้กลับมาสู้ต่อนะซึ่งตอนนี้หนุ่มเดสก็กลับมาสู้ต่อเหมือนเดิมฮะ อ่าหนุ่มแน็กชาลีบอกเลยว่าเป็นผู้ให้ที่ดีมากๆนะฮะ ซึ่งเขาเป็นผู้ให้ที่ดีเขาก็สมควรที่จะได้ได้เป็นแบบผู้รับที่ดีเหมือนกันนะอ่าเขาจะได้เป็นผู้รับที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็คุณเอ่ออีกท่านหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็น อ่าสาวที่เล่นเอ่อแอดไม่แน่ใจเนาะที่เป็นแบบไวโอลินหรือว่าอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเนาะอีกท่านท่านนี้ก็ค่อนข้างแบบเล่นเพราะมากๆนะเล่นแล้วก็มีสากามินเต้นนะเมื่อวานนะโอ้สากามินเราก็เต้นพริ้วนะอ่าบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเต้นเต้นเป็นจริงๆเขาเอ่อเรียนเกี่ยวกับการสอนเต้นแล้วก็เป็นทั้งการนักแสดงบนเวทีนู่นนี่นั่นนะฮะ อ่าค่อนข้างเยอะนะฮะเขามีผลงานค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยว อืม เดี๋ยววันนี้แอดอ่าเอาเป็นว่ามาพูดคุยประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแอดจะมาไลฟ์หรือว่าไม่ใช่มาไลฟ์ฮะหมายถึงว่าวันนี้แอดจะมาโพสต์คลิปให้เพื่อนๆรัวๆเลย ประมาณเอ่อสองสัปดาห์เลยฮะหลังจากที่หายหายไปสองวันเนี่ยคือแอดติดธุระจริงๆนะไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปรับเนาะแล้วก็แอดยืนยันว่าแอดจะไม่ไปรับนะฮะอ่าไม่ไปรับแน่นอนนะไม่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเนาะแล้วก็ไม่ต้องถามแอดนะว่าแอดไปหรือเปล่าแอดรู้หรือเปล่านะ แอดอาจจะรู้แต่แอดก็ไม่บอกนะฮะอ่าซึ่งหลายๆท่านที่เป็นแอดมินก็อาจจะรู้เช่นกันนะในแต่ละเพจนะฮะแต่ก็คงไม่บอกนะ อืม ซึ่งแอดก็อาจจะมีบางครั้ง อาจจะไปไลฟ์อยู่ที่สนามบินแต่ อาจจะเป็นช่วงที่เขาอนุญาตมากกว่าแต่ถ้าเขาไม่อนุญาตแอดก็ไม่ไปนะฮะอ่า โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดไปเตรียมตัวก่อนเนาะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวสาวกามินจะมาประมาณทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งนี่แหละแอดจำไม่ได้นะประมาณนี้เนาะ แล้วก็แอดขอไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนิดนึงเดี๋ยวก็แอดจะมาโพสต์คลิปหรือว่าตัดคลิปหรือบางครั้งอาจจะเป็นคลิปยาวเลยก็ได้นะฮะอ่าแล้วก็แอดก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟังอีกเช่นเคยนะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook ก็ดีนะตอน TikTok ก็ดีนะเพราะว่าตอนนี้แอดก็มี TikTok เหมือนกันนะเป็นชื่อ Panda นะฮะอ่าเผื่อเพื่อนๆเห็นเนาะแต่ว่าแอดไม่ค่อยได้โพสต์อะไรนะส่วนมากจะไปตัดคลิปลงนะคลิปสั้นๆที่เป็นเพลงนะฮะอ่าน่ารักน่ารักนะ อืม แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนะฮะสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะเช่นเคยนะรักษาสุขภาพนะพี่ป้านะอานะ อาขออภัยนะสำหรับพี่ป้านะอาท่านใดที่รอติดตามแอดเชื่อว่ามีหลายๆท่านนะคุณตาคุณยายคุณย่านะฮะ อ่าคุณปู่คุณย่าหลายๆท่านนะรอติดตามแอดนะแอดเชื่อนะฮะอ่าเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวแอดจะมาโพสต์คลิปรัวๆแล้วตื่นรอตื่นเช้ามารับชมรับฟังก็ได้นะฮะสำหรับท่านใดที่เอ่อไม่ได้ฟังเนาะอ่าเดี๋ยวแอดจะมาโพสต์ให้ตอนโพสต์รัวๆแล้วก็ค่อยตื่นมาดูตอนเช้าก็ได้นะไม่ต้องรีบนะพักผ่อนกันเยอะๆนะฮะ อ่าโอเคฮะสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะฮะ อ่ามีอะไรพูดคุยคอมเมนต์กันใต้อ่า ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคนะฮะขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะแล้วก็แอดก็ขอขอโทษหรือว่าขออภัยทุกๆท่านนะที่ทำให้เข้าใจผิดเนาะว่าเอ้ยแอดไปรอสนามบินหรือเปล่าหรือว่าเข้ามาปั่นหรืออะไรอย่างงี้นะฮะก็เป็นการไถ่บาปแล้วกันนะฮะเพื่อนๆนะ โอเคฮะสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะฮะขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะฮะอ่ารอติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะถ้าใครอยากจะเห็นคลิปก่อนเพื่อนหรือว่าคลิปบางคลิปแอดอาจจะไม่ได้ลงเพื่อนๆต้องกดเข้าไปดูใน YouTube นะกดเข้าไปใน YouTube คือลิงก์ที่แอดเนี่ย โพสต์นะฮะมันที่แบบว่าเวลาพูดคุยแอดจะแชร์ลิงก์มาก็คือลิงก์นั้นนะก็ไปกดกด subscribe ไว้ก็ได้นะฮะเพราะคลิปหลายๆคลิปแอดอาจจะไปลง YouTube นะฮะหรือว่าบางคลิปอาจจะเอามาลง Facebook นะฮะถ้าสำหรับบางท่านเนาะอยากเห็นคลิป บางคลิปเนี่ยก็เข้าไปดูใน YouTube นะเพราะว่าคลิปอาจจะไม่ได้ลงแบบทั้งหมดเนาะ โอเคฮะขอบพระคุณมากๆครับผมไว้เจอกันใหม่ฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย